สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันคือเก่าครับผมกับทางช่องเพชร หนองด่าน channel ครับผม กับแนวทางหวยลาวงวดประจำวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม เป็นปกติเนาะครับเนาะคือหลังหวยออก จะทางช่องเฮาจะคำนวณตัวเลข มาฝากพี่ฝากน้องสมาชิกทุกคนทุกท่านคือเก่าครับผมตาม บ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยลาวหรือแนวทางหวยรัฐบาลเนาะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นกะ ขอมาพูดคุย ก่อน ทำเอาสถิติเก่ามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับว่าผลออกฉลากเมื่อคืนมีตัวใดแน่ครับออกตัวใดแล้วทางช่องเฮาเข้าบ่ เฮือจังใดครับผมมารับชมติดตามกันครับผม กับทางช่องเพชร หนองด่าน channel ครับผมและขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามกันมาตลอดเป็นกำลังแรงใจกันด้วยดีตลอดมาเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับผมสำหรับงวดวันจันทร์ งวดวันจันทร์ที่สิบสี่พฤศจิกาเพิ่งออกไปเมื่อคืนนี่ครับผมทางช่องเฮากับตอนเช้ากับทำคลิปต่อเลยครับผม <coughs> คำนวณตัวเลขมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม นี่ครับผมผลที่ออกเมื่อคืนก็คือหนึ่งสี่แปด สองห้าแปดครับผม แปดสองนี่ เลขล่างเนาะครับเนาะนี่ แปดสองเลขล่าง สองห้าแปดเลขบนครับผมนี่ครับทางช่องเขามีตัวใดแน่ครับผม ทางช่องเขามีวิ่งครับผมวิ่งห้า <coughs> บนสองล่างเนาะครับเนาะตามที่ทางช่องจุดไว้ครับผมสองห้านะครับตรงเป๊ะเลยครับผม <coughs> แล้วก็แปดสองล่างครับผมนี่ครับผม นี่คือชุดสองตัวล่างถูกแปดสองครับผม ส่วนชุดสามตัวตดเฮากะคือเก่าเนาะครับเนาะก็รู้สึกว่าบ่ถูกครับผมแต่ว่าเฮามีชุดบนสองตัวบน คือเลขบนเฮาออกห้าแปดเนาะครับเนาะแต่ทางช่องเฮามี แปดห้าครับผมนี่ครับชุดสองตัวบน นี่คือชุดสองตัวบนครับผมนี่คือชุดสองตัวล่างเลขล่างเฮาเข้าแปดสองครับเนาะเลขบน ห้าแปดครับผม แล้วก็เลขวิ่งเฮา ตรงทางช่องเฮาจุไว้ก็คือสองกับห้าตรงเพะเลยครับผมบนล่างนะครับเนาะ แต่สำหรับสองงวดที่ผ่านมาหันต้องขออภัยครับผมรู้สึกว่า บ่เข้านะครับเนาะแต่งวดนี้เต็มๆเลยครับผมฟังว่าสมาชิกทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมหรือสาว หรือมีผู้นำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็อาจจะมีผู้โชคหมานเนาะครับเนาะ <coughs> หวังว่าจะมีผู้โชคผู้หมานเนาะครับเนาะ เอาขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม ทีนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงงวดต่อไปครับผม คืองวดประจำวันพุธที่สิบหก พฤศจิกายนครับผม งวดประจำวันพุธ ตรงกับ หวยรัฐบาลไทยออกพอดีครับผมมา คำนวณพูดคุยกันครับผม สำหรับงวดนี้ก็ <coughs> ทางช่องเฮาก็ได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่น้องสมาชิกคือเก่าครับผม ให้นำไปพิจารณาครับผม นำไปพิจารณาเบิ่งว่ามักตัวใดถูกใจตัวใดกะนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับผมหรือจะไปประกอบกับอาจารย์ท่านอื่นๆทั้งช่องอื่นเพิ่นเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม เออ นี่คือ <coughs> ตัวเลข นะครับเนาะงวดประจำวันพุธที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับเนาะอ่ะ มีตัวใดแน่ครับผม สิบเจ็ด สามเก้านี่คือจุดสองตัวบนนะครับเนาะ ห้า หก เจ็ดสอง สี่ <coughs> สี่ครับผมวันนี้มีเลขเป่าครับผม นี่คือตามสูตรคำนวณนะครับเนาะออกมาจังสี่ก็นำเสนอจังสี่ครับผมถูกบ่ถูกเขาบ่เขาจังไดกะ ทางช่องก็บอกไว้ก่อนว่าแนะนำ นำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับเนาะ <coughs> เป็นแนวทางให้ สำหรับผู้ที่บ่มีสูตรหรือผู้สมาชิกติดตามมากตัวใดกะลองนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม นี่คือจุดสองตัวบนเนาะครับเนาะ มีน้ำกันอยู่ สี่สี่แล้วก็เจ็ดสี่ครับผม อ่ะวันนี้ชุดสามตัวต้นครับผม เจ็ด ศูนย์ สาม สี่หนึ่ง แปดแล้วก็ ห้า สอง เก้าครับผมนี่คือจุดสามตัวตดครับผม <coughs> มีไว้อีกหนึ่งทางเลือกครับผมพอได้นำไปประกอบกันหลายๆอาจารย์เนาะครับเนาะเขาบ่เขาจังเลยกะ นำไป เสี่ยงโชคเบิ้งครับผมเพราะว่า บ่มีผู้ใดรู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกเฮาก็คำนวณไปตามสูตร กำลังวันเนาะครับเนาะ <coughs> ออกวันไหนคำนวณตามวันนั้น งวดเขาก็เขาคักครับผม งวดบ่เขาก็ธรรมดาครับผมเพราะว่า เพิ่นออกอยู่พุ่นเฮา ขัดกันเดากันลัดอยู่พี่ <laughs> เนาะครับเนาะคงจะรู้กันดี บ่มีผู้ใดบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมทางช่องก็บ่ได้บอกว่าว้ายมาแท้แน่นอนบ่กล้าบอกครับผมเพราะว่าบ่รู้คือกันครับ มาตามสูตรถ้าหวยเพิ่นออกมาตามสูตรเฮากับเขาคือเมื่อคืนนี่ครับผมคืองวดที่ผ่านมาวันจันทร์เขาครับผม อ่ะสำหรับ ที่นี่มา พูดคุยกันครับผมงวด ประจำวันที่สิบหกชุดสองตัวล่างของเฮามีตัวใดแน่ครับผม <coughs> และสำหรับสมาชิกทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามครับผม สมาชิกเก่าก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ยังเป็นกำลังแรงใจได้ดีตลอดมาเนาะครับเนาะ สำหรับสมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมใหม่หรือผู้เพิ่งเปิดเข้ามาพอกะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ตัวเลขถูกใจนะติดตามกะซ้อยกดติดตามให้เลยนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งช่องเขาเนี่ย และก็อย่าลืม กดรูปกระดิ่งไว้ครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องทุกงวดเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางหวย รัฐบาลไทยหรือแนวทางหวยลาว ทางช่องเฮาก็นำเสนอทุกคลิปทุกงวดครับผม อ่ะนำไปพิจารณาครับผมเปรียบเทียบกันหลายๆอาจารย์เบิ่งครับผม เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม กับสูตรคำนวณแนวทางหวยลาวยุคใหม่เนาะครับเนาะ ของทางช่องเพชรหนองด่าน channel ครับผม อ่ะเส้นนี้ก็ ออกหลายใหญ่ฮะ ชุดสองตัวล่างมีตัวใดแน่ครับผมศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ สี่ ศูนย์ครับผม สาม หก เจ็ด สาม แล้วก็ <coughs> แปดสามครับผมนี่คือชุดสองตัวล่างที่นำมาฝากพี่น้องสมาชิกเนาะครับเนาะ อ่ะถูกใจบ่ถูกใจจังใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับผมมีความคิดเห็นจังใดก็ ยินดีรับฟังปัญหาต่างๆเนาะครับยินดีปรับปรุงช่อง มีอะไรก็แนะนำมาครับผม ยินดีตอบทุกคำถามครับ ยินดีปรับปรุงถ้าว่าทางช่องเฮา บกพร่องตัวใดก็แนะนำกันครับผมยังต้องการคำแนะนำครับผมเพราะทางช่องเฮาก็เป็นน้องใหม่ก็ยังบ่ทันได้ผ่าน กฎเกณฑ์ปานใดเนาะครับเนาะ และว่า ต้องการกำลังใจและคำชี้แนะอยู่ครับผม นี่คือชุดสองตัวล่างเนาะครับเนาะ ชุดสองตัวล่างเขามีตัวใดแน่ครับผมอ่ะทบทวนอีกจังหน่อย ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ สามหก เจ็ดสามแล้วก็แปดสามครับผมนี่คือชุดสองตัวล่าง ที่นี่ก็มาถึงคิวชุดเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เลขวิ่งบนล่างเอองวดที่ผ่านมาวันเท่ากับเข่าครับผม สอง ห้า บนล่างเข่าเนาะครับเนาะเลขวิ่งเนาะครับเนาะอ่ะงวดสำหรับงวดนี้ก็มีตัวได้แน่ครับผมอ่ะ รับชมติดตามกันครับผม สี่ หนึ่ง แล้วก็แปดครับผม สี่หนึ่งแปดอ่ะ สำหรับคุณผู้ชมคิดว่ามักตัวใดกะ ลองนำไปเสี่ยงโชคเบิ้งครับผม ทางช่องเฮาก็สิขอติ๊กไว้ที่ สี่กับ แปดเนาะครับเนาะลองมึงครับผมนี่คือความคิดเห็นของทางช่องเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับสมาชิกเห็นต่างกับบ่เป็นหยังครับผมกับบ่เป็นหยังคนเฮามักบ่คือกันต่างจิตต่างใจ เอาง่ายๆก็คือโชคไผโชคมัน <laughs> เนาะครับเนาะการเสี่ยงโชค เกิดดวงทางช่องเฮาติ๊กบ่ถูกกะหรือคุณผู้ชมถูกก็ได้ครับผมคือยังงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ รู้สึกว่าจะออกตัวที่บ่ได้วงไว้เนาะครับเนาะ สามารถกลับไปเบิ่งคลิปเก่าได้ครับผม เพราะว่านี่คือความคิดเห็นของทั้งช่องเฮาเนาะครับเนาะ อ่ะที่นี่กะคือเก่าครับผมก็จะวงไว้คือเก่านี่คือความคิดเห็นของทางช่องหรือสมาชิกเห็นต่างมักบ่คือกันกับบ่เป็นหยังครับผม สำหรับงวดประจำวันพุธที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็ขอวงไว้ที่ เจ็ด สี่ สี่ สี่แล้วก็ ห้าหกครับผมนี่คือชุดสองตัวบน แล้วก็ชุดสามตัวล่างขอวงไว้ที่สี่หนึ่งแปดครับผม สามตัวต๊ดอ้าวสองตัวล่างของที่ถึงคิวสองตัวล่างก็ขอเน้นไว้ที่ สามหก สี่ศูนย์แล้วก็ ขอเป็นเจ็ดสามเนาะครับเนาะสมาชิกเห็นต่างกับว่าเป็นอย่างครับผมเพราะว่านี่คือความคิดเห็นของร่างช่องเฮา มักบอกคือกันกับว่าเป็นอย่างครับผมอ่ะ ครับนี่ก็คือ ตัวเลข แนวทางหวยลาวงวดประจำวันพุธที่สิบหก <coughs> ที่ทางช่องเพชรตรงนั้น channel ได้นำมาฝากพี่น้องสมาชิกทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ และหวังว่าจะถูกใจสมาชิกทุกคนทุกท่านครับผม มีความคิดเห็นจังไดก็ <coughs> คอมเมนต์ เขียนเข้ามาพูดคุยกันครับผมติชมทางรายการก็ได้ครับผมจะบ่เป็นอย่างครับทางช่องก็ยินดีรับฟังปรับปรุงยินดีตอบทุกคำถามทุกปัญหาเนาะครับเนาะ งวดเขางวดบัวก็ธรรมดาครับผมเพราะว่าทางช่องเฮาก็ นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะเป็นแค่เพียงแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกของสมาชิกผู้นักเสี่ยงโชค เสี่ยงหวยทางช่องเฮากะเป็นอีกผู้หนึ่งครับผมที่มักในการเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ คำนวณตัวเลขมากกะ นำไปเสี่ยงคือกันครับผม <laughs> เนาะครับงวดเขาเขางวดถูกกันถูกงวดบ่ถูกกันล่วงคือกันครับผมยอมรับยอมรับบ่ได้คุยเนาะครับมาเอาคุยกันตรงๆไปเลย ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ มีประมาณนี้ครับผมตัวเลข นะครับเนาะ อาจจะเสาจะน้อยอาจจะบ่ชัดเจนปานใดต้องขออภัยนะครับเนาะแค่นี้ก็คงจะพอมองเห็นอยู่ครับผม เพราะว่าลงเกี่ยวเขาแล้วครับผม ภารกิจกำลังวุ่นวายจังหน่อยเกี่ยวเขาเสร็จก็คือตัดอ้อยต่อเลยครับผม เป็นอาชีพเสริมเนาะครับเนาะว่ากันไปครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผมพบปะกันใหม่คลิปหน้า ขอให้สมาชิกทุกคนโชคดีโชคหมานครับผมสวัสดีครับ